สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เย็นวันพุธนะคะครูตั๊กเพิ่งทำอะไรเสร็จนะคะ เด็กๆก็ได้ทานข้าวค่ำอีกแล้วนะคะ นี่น้องแฟนต้าวิ่งมาแล้วนะคะ แฟนต้าไม่ไปนะลูก เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะลูกนะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนดูสิงหาบนกำแพงนะคะ มาคอยคุณครูตั๊กแล้วนะคะ ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ ทุกคน ลมไม่มีเลยนะคะ สิงหาคอยจานข้าวนะคะ คนสวย สิงหามานั่งคอยนานแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวรอจานข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาให้นะลูกนะ พี่ <coughs> ดำใหญ่นะคะ พี่ขาว นั่นแฟนต้าค่ะ แฟนต้า นั่งมองพี่ขาวอยู่ <laughs> อ่ะดำใหญ่รอก่อนนะคะ ดำใหญ่ ดำใหญ่รอก่อนนะลูกคนเก่งนะคะ น้องสไปซ์ สไปซ์คนสวยลูกสไปซ์ อ่ะไหนแม่ดำเล็กกับน้องโคกลูก นี่ค่ะ แม่ดำเล็กกับน้องโคกอยู่ข้างรถคุณครูตั๊ก น้องโคกอยู่ขวามือนะคะ แม่ดำเล็กอยู่ซ้ายมือนะคะ น้องโคกสวัสดีค่ะ <coughs> อืม ไอ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องโคกก็รอกินข้าวนะคะ แม่ดำเล็กสวัสดีค่ะ มืดแล้วนะลูก มืดตื้อๆเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ขึ้นดาวจานข้าวให้นะคะ <laughs> วันนี้ธุระเพียบเลยนะคะ ก็เลยได้กินข้าวค่ำอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ หน้าหอพักสี่ตัวเลยนะคะ สิงหาอยู่บนกำแพงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เห็นภาพมุมกว้างนี่ค่ะ อ่ะแฟนต้าไปนั่งคอยแม่นะลูกไป น่ารักนะคะ ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วครูตั๊กก็หายเหนื่อยนะคะ ทำงานมาไม่เมื่อยเห็นลูกๆมานั่งคอยแบบนี้ครูตั๊กก็ใจชื้นนะคะ ดีใจนะคะ เขารู้เวล่ำเวลานะคะ ครับนี่สิงหาร้องหิวข้าวนะคะ ทุกคน สิงหาหิวข้าวหรือยังคะ ไหนสิงหาคุยกับแม่สิลูก สิงหาหิวข้าวหรือยังคะ โอ้หิวแล้วสิงหาตอบแล้วนะคะ ทุกคนว่าหิว สิงหาหิวไหมคะ หิว หิวนะคะ ทุกคน พูดเป็นนะคะ พูดเป็นแล้ว สไปซ์ สไปซ์หิวข้าวหรือยังคะ เห็นไหมคะ เขาตอบคุณครูตาค่ะ สไปซ์ ไป <laughs> เริ่มคุยเป็นแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาจานข้าวให้จริงๆแล้วอ่ะ ไหนดำใหญ่ทักทายแฟนคลับหน่อย ดำใหญ่ ดำใหญ่ เอ๊ะดำใหญ่ทักทายแล้วนะคะ ทุกคนดูพี่ขาวนะคะ ขาว ขาว <laughs> ขาวทักทาย เอฟ ซี หรือยัง ขาว โอเค ทักทายแล้วนะ อ่ะ รับจานข้าวได้ค่ะ ค่ะ เด็กๆได้จานข้าวครบกันทั้งเจ็ดตัวแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เงียบกริบเลยนะคะ พอข้าวเข้าปากแล้ว ไม่มีเสียงสักตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากเด็กๆกลุ่มนี้แล้วเดี๋ยวครูตั๊กจะเอาข้าวไปให้อ่าเสือสองกับตาลใหญ่แล้วก็แดงดำนะคะ เดี๋ยวแดงดำวันนี้ครูตั๊กเพราะครูตั๊กจะออกไปนอนบ้านสวนนะคะ เอาสิงหาทำไมยืนอย่างนั้นล่ะลูกดูแม่ขยับจานข้าวให้หนูมาลูกมา สิงหา อ่าเดี๋ยวขยับจานข้าวให้มอไซค์มานะคะ หลบกัน อ่าเดี๋ยวแม่ขยับจานข้าวให้น้องเดี๋ยวน้องตกกำแพงอะลูกทำไมที่ยืนหนูแคบจังอ่ะสิงหาขยับมาลูกมาอ่ะแม่ขยับให้แล้วนะคะอ่ะกินใหม่กินใหม่ลูกเดี๋ยวมันตกกำแพงลูกเออเก่งมากค่ะ เยี่ยมมาก นี่พี่ดำใหญ่กับพี่ขาวนะคะอยู่หน้าห้องเรียนนะคะ ดำใหญ่เขากลัวเสียงมอเตอร์ไซคันเมื่อกี้นะคะเขาเลยวิ่งถอยออกมาจากชามข้าวนะคะ อ่ะกินซะลูกกินซะพี่เข้าไปแล้วลูกดำยายดำใหญ่กินซะลูก ดำยายอ่ะกินกินกินอ่ะแม่ยืนอยู่นี่แม่เฝ้าให้แม่เฝ้าให้เนาะกลัวเสียงรถผ่าท่อดังๆนะคะ <laughs> ร้อนนะคะร้อนมาก เดี๋ยวคุณตั๊กจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ออกไปบ้านสวนช่วงนี้ก็คงจะปล่อยอครอบครัวน้ำอัดลมเปิดประตูห้องนอนไว้ให้เลยนะคะแล้วก็เปิดพัดลมให้ด้วย เปิดพัดลมเบอร์สามให้ทั้งคืนนะคะ น้องเอ่อน้องสไปซ์กินอิ่มแล้วจะไปไหนนะลูกกับพี่สิงหาอิ่มแล้วนะคะนี่ค่ะเดินคู่เลยนะคะข้างบนกับข้างล่าง นี่น้ำอัดลมตัวที่ยังไม่อิ่มนะคะสามตัวสไปซ์สไปซ์ไม่ไปกับพี่หานะลูกพี่หาเขาอิ่มแล้วนะคะ ไปเอ้ย ไปไม่ไปนะลูก จะไปป่ากล้วยใช่ไหมไหนแม่ไปดูสิ เดินต้วมเตี้ยมนะคะสไปซ์ พี่สิงหาจะพาน้องไปด้วยเหรอลูก เก่งเก่งนะคะเดี๋ยวนี้เก่งมากเลย ไม่ไปนะลูกนะดูรถเยอะอยู่นะนี่ มันทุ่มหนึ่งแล้วนี่รถเยอะ นี่สไปนะคะเข้าไปในบ้านพี่ชายคุณตักนะคะนี่ค่ะพี่ไป ไปไม่ไปไกลนะไปเอ้ย ไป ไม่ไปไกลนะลูกไม่ไปไกลนะแม่ยืนอยู่นี่นะเออเล่นอยู่แถวนี้นะ นี่พี่สิงหานะคะนี่ค่ะ นี่พี่สิงหานั่นค่ะแฟนต้ามาอีกตัวแล้วนะคะทุกคนตามตามกันมาติดๆนะคะมีแต่น้องโค้กไม่มานะคะทุกคน พี่พี่สิงหาวิ่งไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะที่เล่นพี่หานะคะ เก่งเก่งนะคะนี่ไปแล้วนะคะเอาไปทีนี้ไป เดี๋ยวแฟนต้าก็ตามไปติดๆนะคะทุกคน พี่สิงหาก็จะไต่กำแพงเล่นอยู่แถวนี้นะคะแล้วก็ไปตรงซักผ้าหยอดเหรียญเพราะมันเย็นนะคะ นี่แฟนต้าค่ะมาจ่อแล้วนะคะ สภากาแฟป่ากล้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ พี่สไปเข้าไปข้างในแล้วลูกนี่ค่ะต้นกล้วยโตแล้วนะคะ เนี่ยต้นกล้วยโตแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยพี่สิงหาแล้วก็สไปซ์แฟนต้าเล่นอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูตั๊กไปดูเด็กๆที่เหลือนะคะน่าจะเริ่มอิ่มกันแล้วนี่พี่ขาวเดินมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะออกไปดูเสือสองซะหน่อยเพราะว่าสังเกตว่าอ้วนขึ้นเยอะนะคะแต่ไม่ได้ท้องนะคะเสือสองไม่ท้องนะคะ ตั้งแต่เอายาแก้เห็บหมัดให้กิน เดี๋ยววันหลังครูตั๊กจะซื้อยาถ่ายพยาธิไปให้เสือสองกินนะคะเพราะว่าช่วงหนึ่งเขาผอมมากแต่มีช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะคะ ดีขึ้นหน่อยอ้าวดำใหญ่แม่ก็ตกใจนะ นั่นแม่ดำเล็กกับน้องโคกอิ่มแล้วนะคะนี่ค่ะ มาดำใหญ่มากินต่อลูกมาไปเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วเอาข้าวไปให้พี่บล็อกบล็อกสี่ขา ข้างทางต่อเนาะ อ่าเกือบหมดละอันนี้ของพี่ดำใหญ่เกือบหมดแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ของพี่ขาวเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวดึกๆเขาก็มากินมาเก็บต่อนะคะเดี๋ยวก็หมดเองนะคะ ชามน้ำสองสองแก้ว นี่ค่ะ <laughs> ร้อน ขาวไม่คุยกันเลยอ่ะวันนี้อ่ะทักทายหน่อยแล้วทักทายหน่อยมีคนคิดถึงขาวนะ ขาว ร้อนนะคะดูเสียงหายใจเขาเขาหอบนะคะทุกคนเขาร้อน ขาว นี่ค่ะน่าสงสารมากเลย ขาว <laughs> ขาวไม่คุยกับแม่เลยเหรอลูก หน้าตาน่าสงสารนะคะทุกคน อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำนะค่ะทุกคนคะยังไงคลิปวันนี้คุณครูตั๊กคงคงต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ไปดูเด็กๆตัวที่เหลือนะคะ เดี๋ยวให้พี่ขาวกับพี่ดำใหญ่เล่นกันอยู่ที่นี่นะคะ <laughs> ยังไงคลิปนี้ครูตั๊กขอลาไปแล้วนะคะ อ๋อลืมเลยไม่ไม่ไม่เห็นนู่นค่ะทุกคนตำลึงอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ข้างในในวันนี้ไม่ยืนเกาะประตูดูครูตั๊กเลยอยู่ไกลๆนะคะเห็นอยู่ <laughs> ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ